ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงงานนี้เมื่อแฟนไทยได้เฮช่องการถ่ายทอดสดครั้งแรกในรอบ 15 ปีบุรีรัมย์อุ่นเครื่องปะทะกับ BG ปทุมสังเวียนเขากระโดงนะเมื่องานนี้แมตช์กระชับมิตรครั้งแรกในรอบ 15 ปีถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport โดยบุรีรัมย์เตรียมที่จะลงสนามอุ่นเครื่องนัดพิเศษปะทะกับ BG ปทุมวันที่ 19 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ณสนามบุรีรัมย์สเตเดียมที่เขากระโดงโดยนับเป็นการพบกันในเกมกระชับมิตรครั้งแรกในรอบ 15 ปีระหว่าง 2 ทีมยักษ์ใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยซึ่งการพบกันในครั้งนี้ถือเป็นการเรียกความพร้อมของทั้งสองสโมสรก่อนที่จะเปิดฉากฤดูกาลใหม่โดยทัพปราสาทสายฟ้าเจ้าถิ่นที่มีการเสริมทัพใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องจะได้วัดฝีเท้ากับเดอะแรบบิทยุคใหม่นำทัพมาโดย2แข้งทีมชาติไทยอย่างเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรเอกนิษฐ์ปัญญาที่เพิ่งกลับมาจากทางฝั่งญี่ปุ่นเกมนี้คาดการณ์กันว่าจะรับความสนใจจากแฟนบอลอย่างล้นหลามเนื่องจากว่าทั้งสองทีมต่างก็เป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์ศึกไทยลีกและก็มีนักเตะต่างชาติมากมายในขุมกำลังของแต่ละฝ่ายโดยการอุ่นเครื่องระหว่างบุรีรัมย์กับ BG ปทุมจะเริ่มแข่งขันในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมณสนามบุรีรัมย์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport โดยจะมีการเปิดให้แฟนบอลเข้าชมอย่างเป็นทางการและอาจจะมีการถ่ายทอดสดนะฮะให้กับแฟนบอลทั่วประเทศได้รับชมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทั้งสองทีมนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติไทยU23 ปีติวแท็กติก เติมเกมรุกแล้วก็เกมรับในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะลุยศึกอาเซียนในครั้งนี้โดยผู้บอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับผมที่ยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2025 ระหว่างวันที่ 15-29 กรกฎาคมนี้โดยโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่อนตระกุลเน้นทั้งแท็กติกและก็เกมรุกและก็รับด้านยศกรบุรพาและก็สรวัตรโพสมันมุ่งมั่นเต็มร้อยหวังจะช่วยทีมคว้าแชมป์ให้จงได้โดยกันนี้เวลา 17 นาฬิกาณสนามยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ผู้บอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงฝึกซ้อมต่อเนื่องทั้งช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2025 หรือว่าอาเซียน U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-29 กรกฎาคมนี้ ณ กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย การฝึกซ้อมภายใต้การนำทัพของหัวหน้าผู้ฝึกสอนโค้ชวังธวัชชัย ณรงค์ออกตกุล มุ่งเน้นเรื่องของแท็กติกนะฮะ เติมเกมรุกและก็เกมรับ เพื่อจะให้ผู้เล่นเข้าใจในระบบการเล่น และก็ปรับจังหวะเข้ากับเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุด ก่อนการฝึกซ้อมยศกรบูรพากองหน้าดาวรุ่งของทีมชาติไทยอายุ 23 ปีได้กล่าวบอกว่าการได้รางวัลดาวซันโวระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยช่วยผมมีความพร้อมทั้งเรื่องของสภาพร่างกายและก็จังหวะเกม เพราะว่าไม่ได้หยุดซ้อมเลย การฝึกซ้อมกับทีมชาติถือเป็นโอกาสที่ดี และจะพยายามเรียนรู้จากโค้ชและก็เพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุด เพื่อจะปรับตัวและก็ทำผลงานให้ได้ดีที่สุด เป้าหมายในรายการนี้ผมอยากจะพาทีมเข้าชิงให้จงได้ครับ ส่วนด้านสารวัตรโพสมันผู้รักษาประตูของทีมกล่าวเสริมบอกว่าบรรยากาศในทีมในตอนนี้ก็ถือว่าดีมากครับ เราทุกคนพยายามทำงานให้เต็มที่เพื่อผลงานที่เรียกว่าดีที่สุด แท็กติกและก็การสื่อสารโค้ชราบรื่นดี และเป้าหมายของผมคือการพาทีมคว้าแชมป์รายการนี้ให้จงได้ สำหรับทีมชาติไทยU23 ปีจะเก็บตัวซ้อมที่ยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่อีก1วันไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ก่อนจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีก1นัด และก็เตรียมเดินทางไปยังกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยU23 ปีไม่ได้ต่อไปนี้ วันที่ 19 กรกฎาคม ติมอร์เลสเต้U23 ปีพบกับไทย U23 ปี เวลา 20 นาฬิกา สนามแพทริออตสเตเดียม วันที่ 2 กรกฎาคมไทย U23 ปี พบกับเมียนมาชุด U23 ปี เวลา 20 นาฬิกา ณ สนามแพทริออตสเตเดียมสำหรับการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มจะคัดเอาทีมอันดับที่ 1 ของแต่ละกลุ่ม และก็อันดับที่ 2 ดีที่สุดนะฮะ 1 ทีม ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งจะเตะกันในวันที่ 25 กรกฎาคม ก่อนชิงชนะเลิศในวันที่ 19 กรกฎาคม ณ เกโรลาบุงการาโนสเตเดียมในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเคลีกลงดาบปรับกองหน้ากิมโป FC 60,000 หลังชูนิ้วกลางใส่โค้ชอินชอน โดยเคลีก 2 เกาหลีใต้เดือดนะฮะ สั่งปรับเงินปาร์คดงจิน หัวหอกกิมโป FC 2.5 ล้านวอน หรือราวประมาณ 60,000 บาท หลังชูนิ้วกลางใส่โค้ชอินชอนยูไนเต็ดระหว่างเกมเมื่อ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของประเทศเกาหลีใต้ประกาศบทลงโทษปาร์คดงจินกองหน้าของกิมโป FC สโมสรในของเคลีก 2 ในฤดูกาล 2025 โดยการปรับเงินจำนวน 2.5 ล้านวอนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 60,000 บาท จากเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นในเกมลีกที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในแมตช์ระหว่างกิมโป FC พบกับอินชอนยูไนเต็ดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน โดยในระหว่างการแข่งขันปาร์คดงจินได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมด้วยการชูนิ้วกลางใส่สตาฟโค้ชของทีมอินชอนซึ่งสร้างความไม่พอใจในหมู่ผู้ชมและก็ถูกจับภาพเอาไว้ได้เจ้าตัวให้การว่าการกระทำดังกล่าวเกิดจากการตอบโต้หลังถูกสตาฟโค้ชอินชอนใช้คำพูดหยาบคายอย่างไรก็ตามทางฝ่ายจัดการแข่งขันพิจารณาแล้วการแสดงกิริยาไม่เหมาะสมในสนามไม่อาจจะยอมรับได้และก็มีมติลงโทษปรับเงินตามระเบียบวินัยของลีกซึ่งบทลงโทษนี้มีผลบังคับใช้ทันทีและก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่เคลีกใช้เพื่อรักษามาตรฐานและก็ความประพฤติของนักเตะและก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่ในวงการฟุตบอลอาชีพของเกาหลีใต้เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าเพชรเปิดเผยความพร้อมไทยU23 ปีก่อนจะลุยชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้นะโดยสารวัตรโพสมันนายด่านทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเผยความพร้อมล่าสุดเป้าหมายในการรายการ U23 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2025 ที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งเจ้าเพชรนายด่านจากสโมสรสงขลา FC เผยบอกว่าการซ้อมในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าดีครับการได้โอกาสในครั้งนี้พวกเราเองก็พยายามทำเต็มที่ทำให้ทางด้านของทางฝั่งผลงานนั้นออกมาดีครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีครับและก็น่าพอใจมากแต่ก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปให้ดีกว่านี้ส่วนการทำงานกับโค้ชชุดนี้ก็ดีครับเราสื่อสารกันเข้าใจกันง่ายดีแท็กติกเราก็มีความเข้าใจกันมากันอยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายส่วนเป้าหมายก็อยากจะทำผลงานตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดและก็เป็นแชมป์รายการนี้อย่างแน่นอนครับเจ้าเพชรก็ได้กล่าวสำหรับทีมชาติไทยU23 ปีจะเก็บตัวฝึกซ้อมณสนามยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่1ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมโดยจะมีการอุ่นเครื่อง1นัดก่อนเดินทางไปกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนU23 ปีในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไปนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาสักหน่อยเกาหลีใต้ ชนะฮ่องกงไป 2-0 เก็บ 6 แต้มเต็มศึกชิงแชมป์เอเชียตะวันออกโดยผลฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออก 2025 ในวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาเกาหลีใต้ยิงเบาๆฮ่องกงไป 2-0 คว้าชัย 2 นัดรวดมี 6 แต้มเต็มนำจากฝูงกลุ่มก่อนเจอกับญี่ปุ่นนัดสุดท้ายส่วนฮ่องกงเตรียมดวลกับจีนโดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออก 2025 เมื่อวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม ณ สนามยองอินซิติเซนสปอร์ตพาร์คประเทศเกาหลีใต้ทีมโสมขาวเกาหลีใต้ลงสนามพบกับฮ่องกงผลการแข่งขันปรากฏว่าเกาหลีใต้เอาชนะฮ่องกงไป 2-0 คว้าชัยเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันเก็บเพิ่มเป็น 6 แต้มเต็มขึ้นนำจากฝูงกลุ่มได้ตามความคาดหมายซึ่งไฮไลท์การแข่งขันนาทีที่ 27 เกาหลีใต้ได้ประตูออกนำ 1-0 จากจังหวะยิงของ คังซังยุนนาที 66 ทีมเจ้าถิ่นหนีเป็น 2-0 จากผลงานของอีโอแจ ซึ่งตลอดทั้งเกมเกาหลีใต้ครองเกมได้เหนือกว่าชัดเจนแม้จะยิงเพิ่มไม่ได้แต่ก็คุมจังหวะจบ 90 นาทีแบบไม่เสียประตูนะ สถานการณ์ล่าสุดในกลุ่มนี้เกาหลีใต้มี 6 แต้มจากทั้งหมด 2 นัดนำไปจ่าฝูงก่อนที่นัดล่าสุดนะฮะหรือสุดท้ายจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ECE Style ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ